สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
การตรวจจับของเย่หยินซืออยู่เหนือการควบคุมในทันทีและเขาไม่สามารถรับรู้ถึงเทพเจ้าในอีกด้านหนึ่งได้อีกต่อไป ทางด้านซ้ายรูม่านตาแนวตั้งสีทองบนหน้าผากของหัวเหยวเฮาหรี่ลงทันที และเขาก็นั่งสมาธิลงบนพื้นทันทีหลับตาพักสมองในตอนนี้เขาใช้เนตรวิญญาณของเขาเพื่อส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณออกไปครอบคลุมผู้ชมทั้งหมดไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีนี้กินพลังงานของเขามากแต่มันมีผลที่น่าอัศจรรย์ในทันทีการหายไปของการตรวจจับเสียงกู่ฉินหมายความว่าในช่วงเวลาสั้นๆ ราชาแห่งเทพเจ้าทั้งหกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็กลายเป็นตาบอดโดยสิ้นเชิง แม้ว่าผลกระทบของการสั่นสะเทือนจิตวิญญาณนี้จะเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณของพวกเขาต่อกันก็ถูกขัดจังหวะและเครือข่ายการเชื่อมต่อทั้งหมดเสียหายโดยสิ้นเชิง นี่เป็นหนึ่งในไม้เด็ดของถังซานในฐานะพระเจ้าผู้ควบคุมฝูงชน หัวอยู่เฮ้าไม่เพียงมีบทบาทง่ายๆในการสื่อสารเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการกดขี่ผู้ชมทั้งหมดด้วยผลกระทบทางจิตวิญญาณในช่วงเวลาวิกฤต เพลงกู่ฉินของเย่หยินซือหยุดลงหลังจากที่มันฟังและหมัดของจักรพรรดิซือก็ช้าลงและการจ้องมองของเขาก็กลายเป็นน่าเบื่อการฝึกฝนของจักรพรรดิซือนั้นต่ำกว่าของเย่หยินซืออย่างไม่ต้องสงสัย ร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาคือร่างกายของเขาและเขาต้องไม่สามารถเปรียบเทียบกับราชาแห่งเทพเจ้าในแง่ของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ การโจมตีทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮามุ่งเป้าไปที่ด้านข้างของพวกเขาเป็นหลักดังนั้นจิตวิญญาณเมื่อผลกระทบที่โดนจักรพรรดิซือได้รับผลกระทบมากที่สุด จู่ๆร่างของถังซานก็หดตัว ทะลุระหว่างกำปั้นของจักรพรรดิซือและชกไปที่หน้าอกของจักรพรรดิซือ ในเวลาเดียวกันเถาวัลย์ของจักรพรรดิย่าเงินครามและสีเงินพุ่งออกมาจากกำปั้นของเขาอย่างบ้าคลั่ง โอบรอบร่างของจักรพรรดิซือและขอนเฮาเทียนก็พุ่งออกมาและกระแทกกับเย่หยินซือและถังซานก็กระโดดขึ้นด้วยความช่วยเหลือของหมัดที่โดนหน้าอกของจักรพรรดิซือดาบอาซูราปรากฏขึ้นอีกครั้งและฟันไปทางเย่หยินซือทั้งหมดนี้อยู่ในการคำนวณของเขาดังนั้นการเชื่อมต่อจึงราบรื่นมาก จักรพรรดิซือซึ่งโดนหมัดของเขาถอยกลับอย่างกระทันหันด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของเขา และเย่หยินซือที่อยู่บนไหล่ของเขาก็ถูกเหวี่ยงออกไปทันทีเนื่องจากเย่หยินซือและจักรพรรดิซือมีความสัมพันธ์ทางชีวภาพเดียวกันเมื่อจักรพรรดิซือถูกชกต่อยเย่หยินซือก็คร่ำครวญและหายใจออกด้วยลมหายใจที่เหม็นการช็อกทางจิตวิญญาณไม่สามารถคงอยู่ได้นานเกินไป และเย่หยินซือก็ฟื้นขึ้นมาในวินาทีต่อมาแต่ทว่าขอนเฮาเทียนต่อหน้าเขาด้วยความสิ้นหวังเย่หยินซือทำได้เพียงแค่ใช้กู่เฉินในมือของเขาเพื่อต่อต้านความแข็งแกร่งของค้อนเฮาเทียนนั้นยิ่งใหญ่มากเขาตอบสนองอย่างเร่งรีบและถูกกระแทกกระเด็นลอยไปในทันทีจากนั้นเขาก็เห็นลำแสงส่องลงมาจากท้องฟ้าซึ่งมาถึงต่อหน้าต่อตาเขาทันที สิ่งนี้ดูท่าไม่ดีเย่หยินซือรอบถอนหายใจอย่างรับๆในใจหลังจากนั้นเขาก็ยังรับได้ในเวลานี้เขาไม่ลังเลเลยเพราะมันไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเขาเองแต่ยังเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การต่อสู้ทั้งหมดด้วย มีเสียงหึงและกูเฉินในมือของเขาสว่างขึ้นทันทีทันใดนั้นเขาถูกล้อมรอบด้วยมังกรและมังกรยักษ์เจ็ดตัวกลายเป็นเจ็ดสายที่ห้อยอยู่ข้างหน้าเขาเมื่อเขาผลักด้วยมือทั้งสองข้างด้วยเชือกดาบอสุราสะบัดออกในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในที่สุดเย่หยินซือก็ใช้พลังของศูนย์กลางอาณาจักรพระเจ้าของจักรพรรดิฉินด้านหลังเย่หยินซือมีแสงและเงาขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนเขาลอยอยู่ตรงนั้นและวางกู่ฉินไว้ที่หัวเข่าของเขา และเสียงกู่ฉินอันไพเราะก็ดังขึ้น จู่ๆความมึนงงก็ปรากฏขึ้นในใจของถังซานในขณะนั้นดูเหมือนเขาจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเมื่อเขาพบกับเสี่ยวอูครั้งแรก ข้าชื่อเสี่ยวอูเป็นนักร่ายรำได้รับผลกระทบจากเสียงกูเฉินการเคลื่อนไหวของถังซานช้าลงเพียงครึ่งจังหวะอย่างเห็นได้ชัด และเย่หยินซือที่มีใบหน้าเคร่งขรึมใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็เล่นเพลงกูฉินในมือของเขามันคือการซุ่มโจมตีจากสิบด้านและนกฟีนิกซ์แสวงหาซึ่งเป็นเพลงกูฉินสองเพลงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้บรรลุผลที่กลมกลืนกันโดยไม่คาดคิดในขณะนี้เย่หยินซือใช้เพลงกูฉินอีกครั้งเพื่อตรวจจับแต่คราวนี้การแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากที่ฐานหลักเย่หยินซือไม่สนใจเกี่ยวกับการรบกวนสภาพจิตใจของถังซานและตะโกนทันทีผ่านจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา ปล่อยให้เสียงของเขากระจายไปไกลเทียนเหินซึ่งอยู่ในฐานหลักตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและเห็นลูกศรตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่ามันมีการคำนวณเขาหยิบสายประคำขึ้นมาบนพื้นแล้วยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่ประคำนี้ไม่ใช่ของธรรมดาถ้ามันจำไม่ได้แม้แต่เทพก็เอาไปไม่ได้เมื่อหลงเหนียนปิงเห็นเครื่องหมายที่อีกฝ่ายวางไว้ในฐานทัพของอีกฝ่ายอย่างชัดเจนโดยอาศัยการตัดสินความผันผวนทางจิตวิญญาณของเขา เขาคงเดาได้ว่าเป็นสิ่งของประเภทใดลูกศรที่โจเว่ยเซียงยิงไม่ได้เล็งไปที่เย่หยินซือแต่เล็งไปที่ลูกประคำเส้นนี้ ในค่ายฐานของหกอาณาจักรพระเจ้า ในเวลานี้เทียนเหินเป็นตัวสำรอง ก่อนที่จะแทนที่เพื่อนร่วมทีมของเขาแม้ว่าเขาจะเห็นฉากนี้แต่เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยเมื่อลูกประคำบินออกจากฐานทัพนั่นหมายความว่าพวกเขาแพ้การต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพทันใดนั้นประคำก็ขยับและมีเสียงร้องภาษาสันสกฤตลึกๆจากนั้นมีคนลงมาจากท้องฟ้าฟาดลูกศรยาวด้วยไม้และทุบลูกศรยาวให้กลายเป็นผงในเวลาเดียวกันชายคนนั้นคว้าประคำเหาะลงมาใส่คืนสู่ฐานทัพของพวกเขา มันไม่ใช่ใครอื่นนอกจากไหหลงที่ตามมา เหตุผลที่ไหหลงกล้าที่จะหยิบลูกประคำออกมาเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ในการป้องกันของฐานหลักเพราะเขามีความสัมพันธ์พิเศษกับลูกประคำนี้และเขาสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองผ่านลูกประคำเส้นนี้ในช่วงเวลาวิกฤตตราบเท่าที่เขายังอยู่ในสนามรบเขาสามารถกลับไปที่ฐานหลักได้ทุกเมื่อจากนั้นเทียนเหินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่เขารู้สึกได้ทันทีว่าไม่เพียงแต่มีบางอย่างผิดปกติกับเย่หยินซือเท่านั้นแต่ยังมีการเปลี่ยนแปลงในอีกสองด้านอีกด้วยหลงกงเว่ยสงบที่สุด หลังจากได้รับผลกระทบจากจิตวิญญาณเขารีบไปที่ตรงกลางทันทีทิ้งเล่ยเซียงไว้คนเดียวทางด้านขวาของเทพเจ้าทั้งหกซึ่งเป็นด้านซ้ายของอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวที่หัวอยู่เฮ้าปกป้องและในตอนนี้เล่ยเซียงบุกเข้าไป ศัตรูต้องรอดงั้นเหรอสำหรับไหหลงและอาไตจี้ตงและหลิวหยานก็กำลังจะเผชิญหน้ากันเพื่อที่จะรักษาลูกประคำไหหลงจากไปปล่อยให้อาไตอยู่ตามลำพังเพื่อเผชิญหน้ากับจี้ตงและหลิวหยานอาไตแปลงร่างนับไม่ถ้วนในแง่ของทักษะการต่อสู้และพลังโจมตีเขาเป็นหนึ่งในหกราชาเทพเจ้าที่ดีที่สุดแต่ทว่าเขาต้องเผชิญกับคนสองคนที่ไม่ได้แข่งขันกับเขาเลย ร่างกายของหลิวหยานเผาไหม้ด้วยไฟหยินและร่างกายของจี้ตงเผาไหม้ด้วยไฟหยานไฟทั้งสองเป็นเหมือนเปลวไฟสองดวงและพวกเขาก็พุ่งตรงไปที่อาไต ไม่ว่าพวกเขาจะผ่านไปที่ไหน ก็มีหมอกดำอยู่ในนั้น อากาศไม่สามารถหายไปเป็นเวลานาน แนวต้านที่ไม่มีใครหยุดได้แน่นอน อาไตตอบสนองทันทีแต่ด้วยความสิ้นหวังเขาต้องระดมพลังของศูนย์กลางของอาณาจักรพระเจ้าของเขา ร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังอาไตคือราชายมโลกพ่อที่เจตนาดีของเขา
มัน
อาไต รวมเข้ากับราชายมโลกในทันที คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย และดาบยมโลกในมือของเขาก็ยาวขึ้น เขาโบกดาบยมโลก และเงาดาบยาวก็ปรากฏขึ้นจากนั้น เงาดาบก็กลายเป็นชั้นของคลื่นอากาศสีเทา ปิดกั้นการปะทะกันด้านหน้าของราชาเทพเจ้าทั้งสอง มีการระเบิดอย่างฉับพลันที่ด้านของหกอาณาจักรพระเจ้า และสามารถมองเห็นเมฆรูปเห็ดสีแดงน้ำเงิน และสีเทาได้จากที่สูง ทั้งหลิวหยานและจี้ตง ถูกล้อมรอบด้วยคลื่นอากาศสีเทา และพลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาลดลงอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ของอาไตไม่ค่อยดี เขาเป็นหนึ่งต่อสอง แม้จะมีการเพิ่มพลังของศูนย์กลางของอาณาจักรแห่งพระเจ้า แต่เขาก็ไม่เก่งเรื่องการป้องกัน และเสื้อผ้าของเขาก็ยังขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ข้อมือที่กำดาบยมโลกไว้แน่นก็แยกออก และเลือดสีทองสีแดงจางๆก็ไหลออกมา เช่นเดียวกับที่มุมปากของเขา เขายังคงเจ็บปวดอยู่ดี แต่ทว่าเขาสกัดกั้นการโจมตีร่วมกันของราชาเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองได้ นี่คือบทบาทของศูนย์กลางของอาณาจักรพระเจ้าในการต่อสู้ ร่างหนึ่งปิดกั้นเส้นทางของหลงกงเว่ย มันคือโจเว่ยซิง โจเว่ยซิง ยกค้อนขนาดใหญ่ขึ้นโดยไม่พูดอะไร เขาโจมตีอย่างดุเดือดไปยังหลงกงเว่ย เขาต้องการสร้างโอกาสให้กับถังซาน เพื่อถ่วงเวลาให้กับถังซาน ในอีกด้านหนึ่งเร่ยเซียง รีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรนลาน และมาถึงหอคอยแห่งความตายแห่งแรกแล้วที่นี่ เขาเห็นหัวอยู่เฮ้า ถนนสีทอง ความเหี่ยวเฉาท่ามกลางความสดใส เร่ยเซียงกระดอนขึ้นจากพื้น และแสงสีทองแผ่ออกมาจากเท้าของเขา ในขณะนี้จิตใจของหัวอยู่เฮ้า เป็นฉากที่ตัวเองกอดถังอูถง หลังจากกลายเป็นเทพเจ้าแล้ว เขาไม่ต้องการพลังของคนสองคน เพื่อใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ ตราบใดที่เขามีเธออยู่ในหัวใจ เขาก็สามารถปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้ เร่ยเสียงไม่ได้หลบ และชั้นของแสงสีทองเข้ม ก็พุ่งออกมาจากพื้นผิวของชุดเกราะ เทพเจ้าแห่งความพิโรธบนร่างกายของเขา ภายใต้อิทธิพลของถนนสีทอง แสงสีทองเข้มๆ ค่อยๆอ่อนลงอย่างเงียบๆ ถังซาน พุ่งออกมาทันที และต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดของเขา ทำให้เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือด ระหว่างทั้งสองฝ่าย ราชาแห่งทวยเทพทั้งหมดไม่รั้งรออีกต่อไป ได้เริ่มการโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดของพวกเขา ลำแสงสีทองส่องลงมาหัวอยู่เฮ้าหยุดนิ่งอยู่กับที่และร่างต่างๆปรากฏขึ้นข้างๆเขา ทั้งหมดคือจิตวิญญาณของเขา ร่างที่สวยงามทั้งสองประสานมือเข้าด้วยกันกลายเป็นลำแสงขนาดใหญ่และยิงไปที่เร่ยเซียง นี่คือความภาคภูมิใจของจักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะทั้งสอง ในเวลาเดียวกันลำแสงแห่งความตายก็ตกลงมาจากหอคอยแสงแห่งความตายในทันทีและพุ่งเข้าใส่เร่ยเซียงด้วยถนนสีทองความภาคภูมิใจของจักรพรรดินีน้ำแข็งและหิมะและแสงแห่งความตายล้วนเข้าโจมตีเร่ยเซียงด้วยการโจมตีสามครั้งแต่ทว่าในขณะนี้จู่ๆหัวอยู่เฮ้าก็เห็นรัศมีแห่งความป่าเถื่อนที่ออกมาจากเทพเจ้าผู้พิโรธคนนี้จากนั้นปีกทั้งสิบสองอันที่มืดมิดที่อยู่ข้างหลังเขาและดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปพร้อมกันกลายเป็นสีแดงเลือดรัศมีที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้วได้ยกระดับขึ้นอีกหนึ่งระดับในขณะนี้ ชุดเกราะเทพพิโรธที่เดิมเป็นสีทองเข้มเปลี่ยนเป็นสีแดงทองในทันทีเร่ยเซียงกับคือปีกสิบสองปีกของเขาและการโจมตีสามครั้งที่โจมตีเขาได้รับการแก้ไขในทันทีแล้วร่างของเขาก็ใหญ่ขึ้นต่อหน้าหัวอยู่เฮ้า ทั้งหกร่างยืนอยู่ต่อหน้าหัวอยู่เฮ้าทีละชั้นและรังสีแห่งความตายอีกดวงก็ลงมาจากท้องฟ้าแต่ทว่าทั้งหมดนี้ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดเทพเจ้าแห่งความพิโรธผู้ครอบครองสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำและกลายร่างเป็นทูตสวรรค์สีแดงเลือดสิบสองปีกราชาแห่งเทพเจ้าคืออะไร มันคือราชาแห่งอาณาจักรเทพเจ้าไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าแห่งความพิโรธเล่ยเซียงจักรพรรดิอมตะไหหลงราชาเทพเจ้าแห่งแสงหลงกงเว่ยจักรพรรดิสวรรค์เทียนเหินราชาเทพเจ้าแห่งความตายอาไตและจักรพรรดิฉินเย่หยินชือพวกเขาล้วนเป็นราชาแห่งเทพเจ้าแห่งอาณาจักรเทพเจ้าผู้ปกครองอาณาจักรแห่งเทพเจ้าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขานั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะไม่อ่อนแอและสามารถควบคุมผู้ชมได้แต่เขาก็ยังเป็นเพียงเทพเจ้าระดับหนึ่งเท่านั้นและเขาไม่มีสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงดังนั้นเลยเซียงที่ออกมาอย่างบ้าบินผสมผสานความแปลกแยกจากสงครามที่กระหายเลือดกับการเปลี่ยนแปลงของทูตตกสวรรค์และในที่สุดก็ได้ปลดปล่อยทักษะการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดของเขา หัวอยู่เฮาไม่สามารถหยุดมันได้ จิตวิญญาณของหัวอยู่เฮากระจัดกระจายไปทุกที่ทุกทางในทันทีและในชั่วพริบตาต่อมาเรื่อยเซียงก็กระแทกเข้ากับร่างของหัวอยู่เฮาอย่างดุเดือด มีเสียงระเบิดดังขึ้นหัวอยู่เฮาได้รับบาดเจ็บสาหัสและบินคว่ำแม้ว่าเขาจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีอยู่ในขณะนั้นแต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเร่ยเซียงได้อย่างเต็มที่ไม่เพียงแค่นั้นเร่ยเซียงกระพือปีกทั้งสิบสองบนหลังของเขาอีกครั้งก้าวออกไป และหอคอยแสงแห่งความตายอันแรกก็พังทลายลงทันที เขาเร่งความเร็วอีกครั้งและพุ่งไปหาหัวอยู่เห้าอีกครั้ง เปลี่ยนตัวในขณะนี้เสียงที่ค่อนข้างทำอะไรไม่ถูกดังขึ้น หัวอยู่เห้าถูกยิงด้วยแสงสีเงินและถูกเคลื่อนย้ายออกไปในชั่วพริบตาหลงเหนียนปิงได้ใช้ทักษะการรวมมีดเจ็ดเล่มของเขาอย่างต่อเนื่องและเปลี่ยนเป็นลำแสงไร้รำในอากาศซึ่งสกัดกั้นการโจมตีทั้งเจ็ดของเร่ยเซียงแบบตัวต่อตัว ท่ามกลางเสียงคำรามอันน่ากลัวหลงเหนียนปิงถอยหลังไปเจ็ดก้าวติดต่อกันและทุกครั้งที่เขาก้าวถอยหลังรัศมีหลากสีจะผลิบานออกมาจากร่างกายของเขาเร่ยเซียงในสภาพของทูตตกสวรรค์สีแดงเลือดสิบสองปีกนั้นทรงพลังเกินไปจริงๆด้วยการเสริมของเกราะต่อสู้เทพเจ้าพิโรธที่ประดิษฐ์ขึ้นพิเศษการโจมตีแต่ละครั้งของเขาหนักหน่วงมากบนพื้นดินพายุหมุนหลากสีลูกใหญ่ลอยขึ้นและหลงเหนียนปิงใช้ประโยชน์จากความเร็วในการล่าถอยวินาทีต่อมาพายุหมุนหลากสีถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาถอยกลับอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆอาศัยการควบคุมพลังแห่งอวกาศเพื่อออกจากสนามรบอย่างรวดเร็วเร่ยเซียงกระพือปีกทั้งสิบสองของเขาอีกครั้งไล่ตามเขา ในเวลานี้พลังการต่อสู้และจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาได้เพิ่มขึ้นถึงขีดสุดไม่ว่าศัตรูจะเก่งกาจเพียงใด เขาก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญมุ่งไปสู่อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวอย่างถูกต้องเสียงตะโกนดังก้องอยู่ในอากาศราวกับสายฟ้าฟาดไม้เท้าขนาดมหึมาที่มีความยาวมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรตกลงมาจากท้องฟ้าอากาศพุ่งขึ้นพื้นดินแตกออกและพลังระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวมาจากทุกทิศทุกทาง วิธีการที่ไม้เท้าพันน้ำหนักของไหหลงได้รับการสอนโดยอาจารย์ของเขาและต่อมาเขาก็นำไปปฏิบัติต่อซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณการต่อสู้กับท้องฟ้าอย่างเต็มที่และไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้ ในอีกด้านหนึ่งจี้ตงและหลิวหยานได้ปราบปรามอาไตไปแล้วจนถึงกระทั่งเขาล่าถอยไปเรื่อยๆทั้งสองยังคงจับมือกันเมื่อเผชิญกับการโจมตีอย่างคลานหันไฟหยินและหยางล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวศูนย์กลางอยู่ที่ร่างกายของพวกเขากลายเป็นดวงอาทิตย์สีขาวและลำแสงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยเมตรได้พบกับไม้เท้าทองคำที่ตกลงมาจากท้องฟ้า มีเสียงระเบิดดังขึ้นพื้นดินขนาดใหญ่รอบๆระเบิดและพังทลายสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือบนพื้นแตกมีสิ่งคล้ายคริสตัลชิ้นใหญ่ปรากฏขึ้นมันเป็นผลมาจากการที่โลกละลายทันทีด้วยอุณหภูมิที่สูงมากแม้แต่ซากปรักหักพังของเทพเจ้าโบราณที่ถูกบีบอัดด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงมากเช่นนี้ได้ไห่หลงสามารถอยู่กลางอากาศได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ในแง่ของพลังโจมตีที่ก้าวหน้าเขาอาจจะไม่เก่งเท่ากับอาไต แต่ในแง่ของความสามารถในการเผชิญหน้าอาไตตามหลังเขามาก หลังจากที่ไหหลงอยู่กลางอากาศ ไม้เท้าทองคำในมือของเขาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และในชั่วพริบตา ความมืดก็ลดลง และเงาของไม้เท้าทั้งหกก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ในโลกที่แปลกประหลาดนี้ รูปแบบนี้ไหหลงได้ฝึกฝนมาหลายปี นี่คือทักษะการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา ความคิดวุ่นวายต่างๆแวบเข้ามาในหัวของหลิวหยาน และจี้ตงโดยไม่ได้ตั้งใจ เห็นได้ชัดว่าทั้งสองจับมือกัน แต่ในขณะนี้พวกเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของไหหลงเพียงลำพัง จี้ตงดูเหมือนจะย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดเมื่อหลิวหยาน ผู้เป็นที่รักของเขาเลือกที่จะตาย เพื่อช่วยเขาและปล่อยให้จิตวิญญาณของเขากลับคืนสู่ร่างของเขาหลังจากที่เขาตื่นขึ้น เขาเห็นข้อความของหลิวหยาน ผมขาวสามก้าวจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ปิดใจ และต้องการทำตามความปรารถนาของเขาหลังจากหลิวหยาน เปลวไฟที่โหมกระหน่ำหลิวหยานดูเหมือนจะย้อนกลับไปตอนที่เธอเดิมพันกับเทพเจ้าชั่วร้ายของรุ่นก่อน การเดิมพันนั้นทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเวลาสิบปี แม้ว่าคนรักของเธอจะอยู่เคียงข้างเธอ แต่เธอก็ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเธอคือหลิวหยาน หลิวหยาน เธอสามารถแสดงได้ในฐานะของคนธรรมดาเท่านั้น ที่อยู่เคียงข้างเขา เขาพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้เขาพูดสามคำว่าข้ารักเจ้า กับตัวเองที่ตรงผู้ดื้อรั้น แม้ในนาทีสุดท้ายก็ยอมชดใช้ด้วยชีวิตมากกว่าพูดความจริง ความทรมานในสิบปีนั้น ยังคงอยู่ต่อหน้าต่อตาข้า ไม่ไม่ข้าไม่อยากตายในเปลวไฟ ข้าอยากจะแข็งแกร่งขึ้น และข้าต้องการปกป้องคนรักของข้า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ